วันนี้เป็นวันชาติของนอร์เวย์นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปีก็จะเป็นวันชาติ พี่ดื้อก็จะต้องไปเล่นดนตรีนะคะ เพื่อให้เด็กๆที่โรงเรียนก็จะไปสองที่นะ พี่ยิ้มเป็นคนขับรถพาลูกไป แต่แม่ดื้อไม่ได้ไปด้วย เพราะว่าพี่ยิ้มต้องใช้รถของปู่นะคะ ซึ่งรถของปู่เนี่ยมันเข้าออกได้แค่ประตูหน้า ก็คือมันจะต้องพับเบาะหน้าลงเพื่อจะเข้าออก แม่ดื้อก็เลยไม่ไปนะ ลูกจะได้แบบไม่ต้องพับเบาะเข้าออกยาก เพราะว่าวันนี้เขาต้องใส่ยูนิฟอร์มของวงดุริยางค์นะคะ แม่ดื้อก็เลยรออยู่บ้าน แล้วเดี๋ยวถึงเวลาที่มาถึงหมู่บ้านแม่ดื้อเนี่ย แม่ดื้อค่อยออกไปนะคะ ก็จะนั่งรถไปกับปู่กับย่านะคะ แล้วก็ไปเดินนิดนึงจากโรงเรียนไปถึงสถานที่รวมพลจัดงานนะคะ ที่รถแม่ดื้อไม่มี เพราะแม่ดื้อขับรถไปเฉี่ยวกับ ขอบ ขอบก้อนหินนะ แล้วคงเป็นช่วงก้อนหินคมก้อนหินแหลมค่ะ ยางรถแม่ดื้อก็แฟบไปเลยค่ะ ก็มีรูปประกอบนะคะ ก็ดูรูปเอาละกัน แม่ดื้อก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นนะ ทีนี้ก็เลยต้องเอารถลากอะค่ะ มาเอารถที่แม่ดื้อทำให้มันหมดลมยางด้านหน้าข้างขวานะคะ เอาไปซ่อม ทีนี้รถก็ไปซ่อมเขาไม่มียางยางรถของรุ่นที่แม่ดื้อใช้เขาก็เลยต้องสั่งนะคะ ก็รถก็จะไม่เสร็จนะคะ ก็จะต้องข้ามเสาร์อาทิตย์ไปเลย เพราะว่าเรื่องมันเกิดเมื่อวันพฤหัสนะคะ ก็จะได้รถอีกทีวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไม่มีรถใช้นะคะ พี่ยิ้มก็ใช้รถของปู่ ทีนี้แม่ดื้อก็เลยไม่มีรถใช้ก็เลยต้องรออยู่บ้านค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แม่ดื้อก็ใส่ชุดลายดอกเลยนะ ท้องฟ้าเป็นสีครามเลย แล้วเดี๋ยววันนี้จะใส่รองเท้าที่แบบเปิดนิ้วเท้านะ แต่ไม่ได้ใส่ถุงน่องนะ นี่ไม่ได้จะใส่รองเท้าคู่นี้นะคะ วันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะรอดไหม เพราะว่าถึงจะมีแดดก็กลัวจะมีลมเย็นนะ แต่ว่าไม่ได้ก็อยากใส่รองเท้านะ เพราะว่าเก็บไว้ไม่ได้ใส่นะ รองเท้าหน้าร้อนนี่เป็นอะไรที่ไม่ได้ใส่เลย เพราะว่ามัน มันไม่ได้ร้อนถึงขนาดจะได้ใส่อะค่ะ ก่อนแม่ดื้อจะกลับไทย เพราะว่าเวลากลับไทยก็จะเป็นหน้าร้อนนอร์เวย์เนาะ ก็กลับมาก็ไม่ได้ใส่ ก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเก็บอะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะใส่คู่นี้นะคะ ตอนแรกแม่ดื้อใส่เสื้อแจ็คเก็ตธรรมดานะคะ เหมือนเป็นแบบว่าเป็นเสื้อสูทสั้นเท่าเลยปิดสะโพกค่ะ ทีนี้ปู่แม่ดื้อบอกว่าลมพัดหนาวนะ ก็เลยขึ้นมาเปลี่ยนชุดนะคะ เอาธงชาติมาแปะข้างซ้ายข้างเดียวกับหัวใจนะ เดี๋ยวให้ดู เอาเสื้อโค้ทยาวไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดหนาวจะได้รอดนะคะ แต่ถ้าเกิดร้อนก็ถอดออกได้ค่ะ ไป เราไปดูกันวันชาตินอร์เวย์ที่บ้านแม่ดื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ
ดอกไม้ของย่านะคะ ก็คือแม่ย่าของแม่ดื้อเนี่ยก็สวยงามนะคะ แกเอาธงมาประดับไว้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ดอกลายๆอย่างนี้สวยเดี๋ยวแม่ดื้อไปซื้อมั่งดีกว่า วันนี้แม่ดื้อก็เป็นคนขับรถนะคะ ให้พ่อปู่กับแม่ย่านั่ง เพราะว่าพี่ยิ้มจะต้องขับรถตามพี่ดื้อเนาะ วันนี้พี่ดื้อก็ใส่ยูนิฟอร์มสีแดงนี้นะคะ ก็อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ อยู่ทางขวามือ อันนี้แม่ย่ากำลังยืนมองหลานชายนะคะ แล้วก็แม่ดื้อก็ขับรถไปจอดไว้ตรงจุดรวมพล แล้วก็เดินขึ้นมารวมกันที่โรงเรียน แม่ดื้อก็มารอถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินในขบวนพาเหรดด้วย วันนี้ก็มีรถดับเพลิงนะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยค่ะ เขามาร่วมขบวนพาเหรดวันชาติด้วยนะคะ แม่ดื้อก็เจอเพื่อนๆคนไทยหลายคนเลยค่ะตอนนี้พี่ดื้อใกล้จะเดินมาถึงตรงที่แม่ยืนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะพี่ดื้ออยู่ทางขวามือทางนี้นะคะ แล้วก็มีบรรดาสมาชิกในวงดุริยางค์ อันนี้ก็จะเป็นยูนิฟอร์มนะคะ ของหมู่บ้านแม่ดื้อจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ละพื้นที่ก็จะต่างสีกันไปนะคะ แล้วก็เวลาเดินพาเหรดเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นเด็กอนุบาล คุณพ่อคุณแม่ก็จะเข็นรถ คนไหนเดินได้ก็เดินนะคะ บางคนเขาก็แบบเดินแล้วเมื่อยก็ให้พ่อแม่อุ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นเด็กปหนึ่งปสองไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ แม่ดื้อเจอเพื่อนก็จะมาเดินอยู่กับเพื่อนค่ะพอมาถึงจุดรวมพลเขาก็จะบรรเลงเพลงชาติของนอร์เวย์นะคะ นี่เป็นเพลงชาตินอร์เวย์นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วมันก็ตัดกับสีธงนะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็คนในหมู่บ้านก็จะมารวมกัน แม่ดื้อก็ได้เจอคนที่รู้จักหลายคนนะคะ เสร็จแล้วก็กินเค้กกินอะไรพอบ่ายสี่โมงก็เข้ามาในหอประชุม เพราะว่าพี่ดื้อก็มีการแสดงตอนสี่โมง เย็นนะคะ
Hei og velkommen til syttende mai-feiring her på Kulturhuset Idahallen.
กว่าพี่ดื้อจะแสดงเสร็จก็เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เราก็เสร็จแล้วก็พุ่งเหลาไปกินข้าวนอกบ้านกันเลยนะคะ วันนี้แม่ดื้อไม่ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่ากิจกรรมลูกทั้งวันตั้งแต่ตื่นมาเลยนะ ก็เข้ามากินข้าวที่ในอำเภอนะคะ ก็จะเป็นโรงแรมประจำอำเภอก็มีอยู่โรงแรมเดียวเนี่ยนะคะ เขามีอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ วันนี้แม่ดื้อก็จัดแบบจานใหญ่เลยนะคะ สองจาน อันนี้ก็จะเป็นคอลบูนะคะ ซึ่งจะเป็นอาหารพวกยำพวกของที่ไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะ อันนี้จะจะเป็นอาหารอุ่น อาหารร้อน แล้วก็กินเค้กไม่ได้นะคะ อิ่มจัด
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อิ่มจนพุงกางเลยค่ะ พ่อปู่กับแม่ย่าของแม่ดื้อ แขวนธงไว้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ยิ้มเอาธงออกมาปักดอกไม้ให้แม่ดื้อด้วย วันนี้วันชาตินะคะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่ดื้อก็จะเก็บเอ่อธงเข้าไปในบ้านนะ ดอกไม้แม่ดื้อฟื้นตัวแล้วเนี่ยตั้ง อันนี้สวย อันนี้แม่ดื้อก็เอาขึ้นมาจากตรงบ้านปลูกผักนะคะ เอามาประดับเพราะว่าเป็นวันชาตินะ เดี๋ยวก็จะเอาลงไปไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ